โอเค โอเค
กลับมายัง
ให้สัญญาณด้วยค่ะ
โอเคครับทุกท่านครับขอโทษครับเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยมีปัญหาทางเทคนิคสัญญาณขาดตอนไปมาไลฟ์ต่อนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการเปิดเผยบัญชีรายรับของพรรคของเราซึ่งเราสัญญาว่าเราจะทำให้กับสาธารณะได้รับรู้เพื่อแสดงความโปร่งใสแสดงความจริงใจ
ทุกไตรมาสซึ่งกฎหมายไม่ได้บังคับนะคะ
ทุกไตรมาส ครับ
แต่พรรคเราต้องการสร้างมาตรฐานใหม่
ครับ
ให้กับพรรคการเมืองของประเทศไทยว่าเป็นพรรคการเมืองในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยและต้องการแสดงความจริงใจกับประชาชนคุณแสดงรายรับรายจ่ายให้เคลียร์
ครับ ครับ ทุกท่านครับก็ต้องบอกก่อน งบประมาณของพรรคอนาคตใหม่ ประจำปีปีบัญชีของเราเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมในปีสองห้าหกหนึ่งเป็นปีพิเศษเพราะความเป็นพรรคของเราเกิดขึ้นในวันที่สามตุลาคม ดังนั้นงบประมาณในปีสองห้าหกหนึ่งของพรรคอนาคตใหม่เริ่มตั้งแต่วันที่สามตุลาคมจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกหนึ่ง นะครับไตรมาสแรกชีวิตทางการเงินไตรมาสแรกของพรรคจบไปแล้ว วันนี้เราก็จะเอามาเล่าให้ฟังนะครับผมขอเริ่มจากรายรับก่อนนะครับพรรคอนาคตใหม่สามเดือนแรกนะครับมีรายได้ เจ็ดสิบหกจุดสี่ ล้าน นะครับซึ่งแบ่งเป็นเงินบริจาค หกสิบสี่จุดเก้า ล้าน ค่าบำรุงสมาชิก เจ็ดจุดแปด ล้านแล้วก็รายได้จากการขายของที่ระลึก สามจุดหก ล้านทุกท่านครับ ก็ต้องใช้โอกาสนี้อีกครั้งขอขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในการสร้างพรรคกับเรามา ผมเจอคนบางคนนะครับมียี่สิบบาทมีร้อยบาทก็บริจาคให้พรรคเราเจอคนบางคนบางวันถือเช็คมาล้านหนึ่งถือเช็คมาสองล้านที่พรรคมาบริจาคให้พรรคก็มีนะครับบางคนมีอาจารย์หลายท่านที่พวกเราเคารพ บริจาคให้เงินให้พรรคของเราเป็นหลักหมื่น
ค่ะ
นะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการเดินทางต่อ ค่าบำรุงสมาชิกก็ดีนะครับค่าบำรุงสมาชิกนี่บางคนนะครับสมัครตลอดชีพจ่ายให้ ห้าพัน ก็มีทั้งทั้งที่เราต้องการขั้นต่ำ สองพัน
ค่ะ
นะครับก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนขายของที่ระลึกคึกคืนมากทุกคนเดินเข้ามาซื้อเดินเข้ามาอะไรเยอะแยะกันไปหมดนะครับนี่ก็คือรายรับของพรรค เจ็ดสิบหกจุดสี่ ล้านในไตรมาสแรก นะครับนอกจากนี้เรามีค่าใช้จ่ายค้างจ่ายก็คือยอด ที่ยังไม่ถึงดิวนะครับที่เรารับของเข้ามาแล้วซื้อของหรือซื้อบริการมาแล้วแต่ยังไม่ถึงดิวอีก สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านรวมไตรมาสที่หนึ่งก็คือ เก้าสิบหกจุดสอง ล้าน นะครับเข้าไปดูในด้าน เงินลงทุนในทรัพย์สินจะสร้างพรรคขึ้นมาได้เราต้องลงทุนในทรัพย์สิน
ค่ะ
นะครับซึ่งเงินลงทุนในทรัพย์สินของเรารวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ล้านนะครับลงทุนในศูนย์ประสานงาน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยนะครับสร้างศูนย์ประสานงานเราใช้งบไปประมาณ หก ล้าน
ค่ะ อย่าคิดว่าเราใช้เงินสิ้นเปลืองนะ หลายล้านบาท ต้องคิดว่านี่คือ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เราต้องมีสำนักงานครบทุกจังหวัดนะคะก็เป็นค่าใช้จ่ายที่หลังจากนี้ก็จะเบาลงแหละนะคะ
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด นะครับ นะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์ปรินเตอร์นะครับ หกจุดสอง ล้านทุกจังหวัดนะครับทำสินค้าระดมทุน สี่จุดหก ล้านนะครับหน้าเมื่อกี้เราบอกว่าเราขายไปแล้ว สามจุดหก ยังมีสต็อกมูลค่าล้านหนึ่งแต่ล้านหนึ่งนี่คาดนะเนี่ยคาดว่าขายว่าได้ประมาณ สี่ ล้าน
ค่ะ
นะครับ
บอกเขาเขารู้หมดเลยว่าเราค้ากำไรนะคะเพราะเราบอกแล้วสินค้าระดมทุนเรากำไรเยอะ
เอ่อ <laughs> นะครับมีรถยนต์ นะครับ หนึ่งจุดเก้า ล้านนะครับซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับซอฟต์แวร์ต่างๆนี่ก็เป็นที่เราภูมิใจอย่างซอฟต์แวร์ที่เราใช้มาระบบโหวตในพรรคทั้งหมด
ใช่
นะครับรวมถึงเว็บซงเว็บไซต์เราจ่ายค่าผลิตซอฟต์แวร์ไปแค่ล้านบาทเพราะส่วนใหญ่คนที่มาพัฒนาซอฟต์แวร์ให้เราเป็นคนที่อยากสนับสนุนเราอยู่แล้ว
คืออยากทำงานให้กับพรรค
ใช่แทบจะคิดราคาคิดแต่ค่าแรงว่างั้นเถอะมันถูกมากนะครับเครื่องใช้สำนักงานนะครับ หนึ่งจุดสอง ล้านเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายลงทุนในการสร้างพรรคทั้งหมดเนี่ยนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ล้านนะครับโต๊ะเก้าอี้ที่ทุกท่านเห็นคอมพิวเตอร์ข้างหลังข้างหลังที่ทุกท่านเห็นก็คือเงินจากตรงนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ล้านนะครับ อันดับต่อไปเรามาดูรายจ่ายทั่วไปรายจ่ายในการดำเนินการนะครับ ทั้งสามเดือนแรกนะครับเจ็ดสิบห้าล้านบาทซึ่งแบ่งเป็นกิจกรรมดำเนินการนะครับ สามสิบสามจุดเจ็ด ล้านบาทผลิตสื่อ สิบสองจุดหก ล้านบาทนะครับเงินเดือน สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านบาทอื่นๆ แปดจุดหนึ่ง นะครับค่าเช่า สี่จุดห้า ล้านบาทนะครับค่าจ้างภายนอก สามจุดเก้า ล้านบาทแล้วก็ค่าทำโพลนะครับ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับรวมทั้งหมดเป็น เจ็ดสิบห้า ล้านบาทนะครับก็ต้องบอกว่ากิจกรรมที่เยอะที่สุดก็คือกิจกรรมดำเนินการซึ่งประกอบไปด้วย กิจกรรมของทุกจังหวัดนะครับที่ทุกจังหวัด ใช้ในการดำเนินการไม่ว่าจะเป็นค่ารถค่าลาค่าน้ำมันนะครับค่าทีมงานต่างๆนะครับผลิตสื่อนะครับ ผลิตสื่อเนี่ยเราจงใจใช้เยอะเพราะเป็นช่องทางที่ถูกที่สุดนะครับที่เรามีเป็นอาวุธที่เรามีประสิทธิภาพมากที่สุด
ค่ะ คืออย่าลืมว่าเราเป็นพรรคใหม่ เป็นพรรคที่หนึ่งปีที่แล้วไม่มีใครเคยได้ยินชื่อมาก่อนเลย
ใช่ ใช่
ศูนย์นะคะ เราเริ่มจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครในประเทศนี้รู้จักพรรคอนาคตใหม่ เพราะว่ามันยังไม่เกิดขึ้น
ครับ
เราใช้เวลา แปด เดือน ทำให้การรับรู้พรรคอนาคตใหม่ ตอนนี้คุณธนาธรเดินไปไหนคนรู้จักละชื่อพรรคอนาคตใหม่
ครับ
ผู้ชื่อขึ้นมาคนรู้จัก
ครับ
มากขึ้นแล้วนะคะ เราก็หวังว่าเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งการรับรู้ของเราก็จะไปได้เปอร์เซ็นต์เทียบเท่ากับพรรคการเมืองใหญ่ๆก็ด้วยสื่อเหล่านี้โดยเฉพาะโซเชียลมีเดียซึ่งก็ต้องยืนยันว่าราคาถูกและจำเป็นที่ต้องใช้ในช่วงนี้
ครับ ครับ ครับ
ต่อไปเราหวังว่าพอพรรคเรากลายเป็นพรรคขนาดใหญ่เป็นพรรคระดับประเทศแล้ว
ครับ
เป็นพรรคหลักของประเทศไทยแล้ว งบประมาณที่เราต้องใช้ตรงนี้ก็จะลดลง เพราะว่าประชาชนได้เห็นแล้วว่าเราคือใครนะคะ
ครับ ครับ นะครับนั่นก็คือค่าใช้จ่ายของพรรคทั้งหมดสามเดือนเอ่อเจ็ดสิบห้าล้านบาทคิดง่ายๆก็คือเดือนละยี่สิบห้าล้านทุกท่านไม่ต้องตกใจนะครับหลายส่วน เป็นค่าใช้จ่ายที่เราเริ่มสร้างขึ้นมาใหม่
อืม
มันเตรียมการเข้าสู่การเลือกตั้ง
ค่ะ
นะครับหลังจากการเลือกตั้งเราคิดว่างบใช้จ่ายที่เป็นงบปฏิบัติการประจำของพรรคก็จะลดน้อยลง ดังนั้นหลังการเลือกตั้งเดือนเอ่อช่วงปีที่ไม่ใช่การเลือกตั้งเราคิดว่าค่าใช้จ่ายคงจะน้อยกว่านี้เยอะและพอพรรคเป็นชื่อเสียงมีที่รู้จักแล้วนะครับการผลิตสื่อที่ใช้ในการประชาสัมพันธ์ของพรรคก็คงไม่เยอะเท่านี้ด้วยนะครับนั่นก็คืองบประมาณการรับรายจ่ายนะครับของพรรคในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาเราจะพยายามทำอย่างนี้อย่างต่อเนื่องให้ทุกคนรู้ว่าเงินบริจาคของท่านเราเอามาทำอะไร
ค่ะ
เงินที่ท่านสมัครสมาชิกเราเอาไปทำอะไร
ค่ะ
เงินที่ท่านมาซื้อเสื้อซื้อแก้วน้ำของเราเราเอามาทำอะไรผมจะพยายามชี้แจงอย่างนี้เพื่อแสดงให้เห็นความบริสุทธิ์ใจว่าพรรคนี้ตั้งขึ้นมาไม่ได้เพื่อประโยชน์ของใครคนใดคนหนึ่ง พรรคนี้ตั้งขึ้นมาไม่ได้มีนายทุนคนไหนหนุนหลัง เพราะถ้ามีนายทุนหนุนหลังแล้วเมื่อเราเข้าไปมีอำนาจ เราก็จะต้องออก
ถอนทุน
ถอนทุนนะครับเราก็จะต้องเอาตำแหน่งให้กับนายทุนหรือว่าต้องออกกฎหมายที่ไม่เป็นประโยชน์กับประชาชน นะครับดังนั้นเราอยากจะทำเรื่องนี้ให้โปร่งใสแล้วก็เป็นมาตรฐาน นิดเดียวครับก่อนที่จะสิ้นสุดเรื่องนี้ก็คืองบที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นะครับเป็นงบที่ยังไม่ได้ผ่านการออดิต หลังจากนี้แล้วประมาณเดือนมีนานะครับเราก็จะมีผู้สอบบัญชีมาสอบงบประมาณของเราเพื่อส่งให้กกต.ดังนั้นทุกอย่างก็จะเป็นไปตามนี้นะครับถ้าผู้สอบบัญชีมีอะไรให้ปรับแก้ไขตามหน้างานเราก็ปรับแก้ไขตามหน้างานนะครับนั่นก็คือวิธีการทำงบประมาณของพรรคอนาคตใหม่ที่อยากจะทำให้โปร่งใสทุกคนจะได้เห็นว่าพรรคของเราตั้งขึ้นมาโดยยึดโยงกับ
ค่ะ ค่ะ
ผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก
ค่ะ
เงินที่มาจากการทำพรรคมาจากเงินของผู้ที่เห็นด้วย
อืม
มาจากสมาชิกมาจากการระดมทุนช่องทางต่างๆของพรรค
ค่ะ
นั่นก็คือวิธีการสร้างพรรคอนาคตใหม่ของเราครับ
มีคุณผู้ชมถามมาเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ว่า
ซื้อของไม่ทันทำยังไงดี ก็พูดตรงๆว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว
<laughs>
เราเตือนคุณแล้วนะคะ ว่าให้รีบซื้อ ตอนนี้ก็ต้องไปขอซื้อต่อจากคนอื่นแล้วนะคะ ใครไปเห็นใส่เสื้อก็ไปขอซื้อต่อเขามาได้นะคะ
อะไร ครับ
แต่ว่าเขาจะให้คุณหรือเปล่า อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันแต่ของของเรายังคงมีอยู่
เออ
สิ้นสุดการเลือกตั้งมาเจอกันอีกที แล้วก็ นะคะก็รีบซื้อกันไว้ เพราะว่าของของเราหลายๆอย่างหมดแล้วหมดเลย เราก็จะผลิตชิ้นใหม่ขึ้นมา
อืมอืม อืม
มีอีกหลายท่านมากๆที่บอกว่าให้คุณเอกทาครีมกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ เพราะว่าหน้าดำนะคะ คือว่าผู้สนับสนุนพรรคเป็นห่วง
<laughs> ไปรถแห่เดี๋ยวนี้ขึ้นรถแห่เยอะ
ขึ้นรถแห่บางทีขึ้นสามรอบต่อวันนะคะแล้วมันก็แบบตอนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วบางทีขึ้นใช่ใช่นะ
แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ หน้าดำไปนิดหน่อย แต่ว่ายังไม่ทำให้สับสนกับนักการเมืองคนอื่น <laughs> ที่คนชอบทักว่าหน้าดำเหมือนกันนะคะ
<laughs> นะ โอเค
แล้วก็มีเสียงถามมานะคะว่า ไปเหนือ ทางเหนือยังไม่ไปเลยแต่รู้จักดอนเมืองอ๋อกรุงเทพคือ
กรุงเทพตอนเหนือ
กรุงเทพตอนเหนือนะคะคุณวุฒาถามมาจตุจักรเคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งนะเราเคยไปเดินตลาดนัดจตุจักรมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็มีคนหนึ่งนะคะที่ชอบปลื้มใจมากคุณนุ้ยปัญญาวัฒน์บอกว่าอนาคตใหม่เท่านั้นเลือกครั้งแรกในชีวิต
เดี๋ยวไป ใช่ใช่ ใช่ อ่า
จะบอกว่ามีคนที่จะได้เลือกตั้งเป็นครั้งแรกในชีวิต
ครับ
ไม่ใช่หกล้านไม่ใช่เจ็ดล้านนั่นคือตัวเลขเก่าล่าสุดออกมาแล้วนะคะเลขที่ออกผู้ที่ไม่เคยเลือกตั้งมาก่อนเลยและจะได้เลือกตั้งในครั้งนี้แปดล้านสามแสนคน
อืม อ๋อ
จำนวนแปดล้านสามแสนคนเป็นสิ่งที่เรียกว่า new voters หรือว่าผู้ที่ไม่เคยเลือกตั้งมาก่อนและจะเลือกเป็นครั้งแรกเราก็คาดหวังนะคะว่าคนรุ่นใหม่ๆเหล่านี้ที่สิทธิเสียงของท่านถูกพรากไปบางคนแต่งงานมีลูกมีเต้าลูกเข้าโรงเรียนแล้วนะคะเนอร์เซอรี่แล้ว
ครับ ครับ
ยังไม่เคยได้เลือกตั้งเลย
ครับ
นี่เป็นครั้งที่พวกคุณจะได้แสดงพลังก็ขอให้ใช้มันอย่างเต็มที่ละกันนะคะขอดูอีกสักคนสองคนละกันนะคะเพราะว่าวันนี้คอมเมนต์เยอะถึงแม้ว่าขอโทษจริงๆเรามีปัญหาทางเทคนิคนะคะต้องตัดไลฟ์มาเป็นสองส่วนนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ว่าด้วยเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะมีคุณน้ำทาถามว่าอยากทราบว่าสมาชิกพรรคตอนนี้เลย ห้าหมื่น แล้วใช่ไหมคะเห็นข่าวเสนอขึ้นมาเลย ห้าหมื่น เรียบร้อยแล้วนะคะสมาชิกพรรคของเรา
ครับแต่ต้องบอกสมาชิกกับยอดที่กกตมันจะเหลื่อมกันนิดหน่อย
ใช่มันต้องอัปเดตข้อมูล
สมาชิกจริงเนี่ยมัน ห้าหมื่น กว่าแต่ว่ากกตเขาตัดเป็นรายเดือน
อืม
นะครับพอเขาตัดเป็นรายเดือนในระหว่างที่มาเนี่ยมันยังไม่ได้ลงทะเบียนกับกกตแต่ลงทะเบียนที่พรรคไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะครับก็นี่เป็นสิ่งที่เราภูมิใจนะครับอย่างที่บอกทุกท่านแปดเดือนที่ผ่านมามีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะเลยนะครับหลายเรื่องเราทำไม่ได้ตามเป้า
ค่ะ
หลายเรื่องเราทำได้ตามเป้า
และหลายเรื่องเกินเป้านะ
สมาชิก หลายเรื่องเกินเป้าอย่างเช่นเรื่องสมาชิกเราตั้งเป้าไว้ สามหมื่นห้าพัน คนนะครับ สิ่งที่เราทำได้จนถึงวันนี้ที่ลงทะเบียนกับกกตก็คือ สี่หมื่น กว่าคนนะครับ เอ่อ สี่หมื่น กว่าคนนะเอ่อนอกจากนี้นะครับเรื่องที่เราทำประสบความสำเร็จก็คือการสร้างพรรคให้มาอยู่ทุกวันนี้แรกๆทุกคนมองพวกเราว่า เป็น พรรคขนาดเล็ก
อ่าเป็นพรรคน้องใหม่เสียงดีไม่มีคะแนน
แรกๆ เป็นพรรคน้องใหม่ นะครับจนถึงวันนี้เราค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งที่พวกเราทำมาได้พิสูจน์มาแล้วนะครับว่าพวกเราไม่ได้มาเล่นๆ
ค่ะ
เรามาจริงนะครับพวกเราไม่ได้ตั้งใจทำการเมืองเล่นๆแต่เราทำระยะยาวเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศ
ค่ะ
ผมย้ำอีกครั้งก่อนที่จะจบคืนนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกคน ที่สร้างพรรคมาขอบคุณผู้บริจาคทุกคนที่เงินของท่านเอามาทำให้พรรคของเราเป็นถึงทุกวันนี้ผมขอบคุณผู้สมัครสสเขตทุกคนที่ลงมา หลายเขตลงมาแพ้ชนะไม่รู้แต่พร้อมที่จะทำงานให้พรรค
ค่ะ
นะครับสสปาร์ตี้ลิสต์นะครับที่หลายคนลาออกจากงานประจำ มาทำงานกับเราทีมงานจังหวัดผมต้องบอกว่าทีมงานจังหวัดนะครับ ของเราส่วนใหญ่ ไม่ได้เงินเดือนนะ ผมพูดให้ชัดอีกครั้งทีมงานจังหวัดส่วนใหญ่ของเราไม่ได้เงินเดือน มาทำด้วยจิตใจอาสาสมัคร นะครับ นอกจากนี้ทีมงานน้องๆที่ทำงานอยู่ในพรรคทั้งเป็นพนักงานประจำทั้งพนักงานทั้งพนักงานชั่วคราวนะครับ ทุกคนเนี่ยนะครับ ถ้าไปทำในตลาดไปใช้อาศัยทักษะฝีมือของตัวเองไปหางานในตลาด
ได้เงินเยอะกว่านี้นะคะ
ได้เงินเยอะกว่านี้แน่ๆใช่นะครับ
แล้วงานก็จะสบายกว่านี้มากจริงๆ พักนี้แบบว่างานหนักมากจริงๆนะคะ
นะ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหทุกคนที่มีส่วนร่วมสร้างมาจนถึงวันนี้ วันที่พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการเลือกตั้งประกาศออกมาแล้ว มีส่วนทำให้พวกเรามาถึงตรงนี้ ลำพังธนาธรลำพังพันนิกาลำพังปิยบุตร พาเรามาไกลขนาดนี้ไม่ได้แน่นอน นี่คือพลังและผมเชื่อว่าพลังที่ร้อยลัดกันด้วยอุดมการณ์ย่อมแข็งแกร่ง กว่าพลังที่ร้อยลัดกันด้วยผลประโยชน์หรือร้อยลัดกันด้วยเงิน พิสูจน์ให้พวกเขาเห็นในการเลือกตั้งครั้งนี้
ค่ะ พามาถึงแค่นี้ยังไม่พอนะคะ เพราะว่าตรงนี้แค่กลางทาง
ครับผม
ช่วยกันเดินไป ไม่ใช่เดินไปส่งเรานะคะ แต่เดินไปด้วยกัน ให้ถึงเส้นชัยการเลือกตั้ง และเส้นชัยต่อไป การสร้างการเปลี่ยนแปลง
ครับ
เพราะว่าเส้นเลือกตั้งเป็นเส้นแรก
ครับ
ในบรรดาอีกเป็นสิบเส้นที่เราต้องก้าวข้ามผ่านไปด้วยกัน
ครับ
จบกันที่คอมเมนต์ของคุณผู้ชมที่หลั่งไหลล้นหลามมากนะคะ มีคนทักมาบอกว่าคุณช่อบอกว่าไปภาคอีสานไม่ได้ไปยโสธรจริงๆไป <laughs> ขอโทษนะคะ
นี่นะนะ
<laughs> จริงๆแล้วเบลอไปหลายจังหวัดมากนะคะ
โอเค
แล้วก็ มีหลายคน ที่บอกว่า ขอบคุณที่ตัดสินใจสร้างพรรคแบบนี้ อันนี้คุณเกียรติภูมินะคะ คุณเกียรติภูมิทองสิงห์บอกว่าขอบคุณครับที่ตัดสินใจสร้างพรรคแบบนี้ ไม่งั้นผมคงไม่ได้เลือกตั้งอีกปี
ครับ
คือแสดงว่าที่ผ่านมาไม่เคยศรัทธาในพรรคการเมืองของประเทศไทย
<laughs> ครับ ครับ
ขอบคุณนะคะที่มาร่วม
นะ
เดินไปกับพวกเรานะคะ มีอีกหลายคอมเมนต์เลยวันนี้เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ทุกคนมาแบบ ปลื้มอะค่ะ คุณไซนอนบอกว่าอนาคตใหม่ไม่ใช่อนาคตของพรรคเพียงอย่างเดียว แต่เป็นอนาคตใหม่ของประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะ
ครับ
นี่ก็ขอบคุณมาก คุณภูวนัทขอจบที่คอมเมนต์นี้แล้วกันนะคะ คุณภูวนัทเฟิร์สบอกว่ารีบๆเป็นนายกเถอะอยากเห็นประเทศเจริญ <laughs> จะคุณธนาธรจะได้เป็นนายกหรือไม่
<laughs> ครับ
อันนี้ก็อยู่ที่ผลการเลือกตั้งนะคะ
ใช่ ครับ
มีเวลาอีก ห้าสิบแปด วันให้เราทำงาน
อืม
มีเวลาอีก ห้าสิบแปด วันที่ทุกท่านที่ดูเราอยู่ตอนนี้จะไปบอกพ่อแม่พี่น้อง คุณเพื่อนบ้าน
อืม
เพื่อนที่ทำงาน ทุกคนที่คุณรู้จัก
อืม
ช่วยกันบอกว่านี่คือพรรคอนาคตใหม่ นี่คือธนาธร นี่คือผู้ที่จะนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ประเทศไทย เป็นหัวคะแนนให้เรา
ครับ
เราไม่จ่ายตังค์ให้คุณ แต่คุณจ่ายตังค์ให้เราได้นะคะ
ครับ
เพื่อร่วมทำงานด้วยกัน
ทุกท่านครับจบแบบนี้แปดเดือนของการเดินทาง เทปสุดท้าย จริงๆไม่ใช่เทปไลฟ์สุดท้าย
ไลฟ์สุดท้าย
ของคืนวันศุกร์ ผมขอจบแบบนี้กลับมาที่วัตถุประสงค์ กลับมาที่ใจกลางของการตั้งพรรคนี้ นั่นก็คือเราอยากสร้างพรรคมวลชนพรรคที่เป็นของประชาชน เดินทางแปดเดือนที่ผ่านมามีเรื่องที่เราทำถูก มีเรื่องที่เราทำผิดก็เยอะ เรื่องไหนทำไปแล้วผิดนะครับไม่ไม่ถูกใจสมาชิกไม่ถูกใจประชาชนเราขอโทษ นะครับเราต้องการสร้างพรรคมวลชนที่ทุกคนเป็นเจ้าของ นี่เป็นพลังที่จะต่อรองอำนาจ ต่อรองผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจให้กลับมาเป็นของประชาชนได้มาร่วมสร้างพรรคแบบนี้ด้วยกันผมสัญญาพรรคของเราไม่ซื้อเสียงแน่ๆอีกห้าสิบแปดวันที่เหลือจะไม่ซื้อเสียงไม่ซื้อหัวคะแนน ซื้อสสพิสูจน์แล้วว่าไม่ได้ซื้อ นะครับพรรคของเราย้ำอีกครั้ง ไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อส่งใครเป็นสส ไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อส่งใครเป็น รัฐมนตรีไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อส่งใครเป็นนายกรัฐมนตรี เป้าหมายของพวกเราคือการเปลี่ยนแปลงประเทศ สร้างประเทศที่คนไทยทุกคนเท่ากัน ประเทศไทยเท่าทันโลก ประเทศที่อนาคตหลังจากวันนี้ไม่มีรัฐประหารอีกต่อไป นั่นคือประเทศที่เราอยากสร้างนั่นคือเป้าหมายของการสร้างพรรคของเรา
เราจบรายการคืนวันศุกร์ให้ประชาชน ไลฟ์สุดท้ายที่วันนี้อาทิตย์หน้าเข้าสู่การหาเสียงอย่างเป็นทางการเต็มรูปแบบเราจะกลับมาในรูปแบบไหนติดตามกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ทำไม